ต่อจากนั้น พระพุทธเจ้าก็ตรัสมงคลเป็นคาถาสุดท้าย อันเป็นคาถาที่ 10 ที่แสดงมงคลว่า พุทธัสสะโลกธรรมเมหิ จิตของผู้ใดอันโลกธรรมทั้งหลาย จิตตังยัสสะนกัมปติ ถูกต้องแล้วย่อมไม่หวั่นไหว อโศกังไม่มีโศก วิรชังมีธุลีไปปราดแล้ว เขมังเกษม เอตัมมังคลมุตตมัง ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด มงคลที่ตรัสแสดงในคาถานี้ เป็นการตรัสแสดงถึงจิตที่ได้อบรมปฏิบัติในมงคลต่างๆ ที่ตรัสแสดงมาข้างต้นโดยลำดับว่า จิตที่ไม่หวั่นไหวในเมื่อได้กระทบถูกโลกธรรม และก็วางเป็นหลักสำหรับปฏิบัติทั่วไปด้วยว่า จิตที่ไม่หวั่นไหวได้เช่นนี้เป็นมงคลอันสูงสุด โลกธรรมนั้นแปลว่าธรรมของโลก หรือธรรมสำหรับโลก ได้แก่ลาโภ ลาภ อลาโภ ไม่ได้ลาภ หรือเสื่อมลาภ ยโส ยศ อยโส ไม่ได้ยศ หรือเสื่อมยศ นินทา ความถูกนินทา ปะสังสา ความได้รับการสรรเสริญ สุขัง คือความสุข ทุกขัง คือความทุกข์ต่างๆ ทางกายทางใจ ทั้ง8ประการชื่อว่าโลกธรรม เพราะเหตุว่าเป็นสิ่งที่บังเกิดขึ้นแก่บุคคลทั้งหลายในโลกไม่มียกเว้น เกิดขึ้นทั้งแก่สามัญชนทั่วไป ทั้งแก่อริยบุคคล เกิดขึ้นทั้งแก่พระพุทธเจ้าเอง และพระอรหันตสาวกทั้งหลาย แต่ว่าสำหรับสามัญชนทั่วไปนั้น มีความยินดีในเมื่อได้ลาภได้ยศ ได้สรรเสริญได้สุข ย่อมมีความยินร้ายในเมื่อพบกับความไม่ได้ลาภหรือเสื่อมลาภ ความไม่ได้ยศหรือเสื่อมยศ ความที่ต้องถูกนินทา และความทุกข์ทางกายทางใจต่างๆ ทั้งนี้ก็เพราะว่าสามัญชนทั่วไปนั้น เมื่อได้รับโลกธรรมแล้ว ไม่ได้พิจารณาให้เห็นว่าโลกธรรมนี้เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ต้องแปรปรวน เปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา แต่อริยบุคคลทั้งหลายนั้น เมื่อได้รับโลกธรรมก็ย่อมพิจารณาให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ไปเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นโลกธรรมเหล่านี้จึงครอบงำจิตใจของปุถุชน หรือสามัญชนทั้งหลายได้ แต่ว่าไม่ครอบงำจิตใจของพระอริยบุคคลทั้งหลายได้ สำหรับบุคคลที่มีโลกธรรมครอบงำจิตใจได้ เพราะมิได้มีปัญญาพิจารณาให้เห็นตามเป็นจริง ย่อมมีความยินดี ยินร้าย ดังนี้มีชื่อว่าจิตใจที่หวั่นไหว แต่ว่าพระอริยบุคคลนั้น ย่อมเป็นผู้ที่มีจิตใจไม่ยินดี ยินร้าย หรือวางใจเป็นกลาง ไม่สะดุ้งสะเทือนหวั่นไหว ได้ชื่อว่าไม่หวั่นไหว เพราะฉะนั้นการที่มีจิตยังหวั่นไหวอยู่ ก็ชื่อว่าเสียมงคลไปหรือไม่ได้มงคล แต่ว่าถ้ามีจิตใจไม่หวั่นไหว พยายามรักษาจิตให้คงที่ได้ ก็ชื่อว่าพยายามรักษามงคลไว้ได้ หรือมีมงคลอันสูงสุด สำหรับตัวเอง ได้ตรัสแสดงต่อไปว่า จิตที่ไม่หวั่นไหวนี้ย่อมเป็นจิตที่ อโศกัง คือว่าไม่มีโศก คือ ไม่มีทุกข์ที่จะทำให้จิตใจเหือดแห้ง ไม่สบายปั่นป่วนเดือดร้อน วิระชัง เป็นจิตที่ไม่มีธุลีละอองมาจับต้อง ธุลีละอองก็คือกิเลส ไม่มีกิเลสคือความยินดี ความยินร้ายเข้ามาจับต้อง เขมัง เป็นจิตใจที่เกษมคือปลอดโปร่งสวัสดี ความเกษมก็คือความปลอดโปร่งสวัสดี ยอดของความสวัสดีก็คือจิตใจที่ไม่มีโศก ไม่มีผงธุลีคือกิเลสมาจับต้อง ก็คือจิตใจที่ไม่หวั่นไหว ในเมื่อกระทบกับโลกธรรมทั้งหลาย แต่ว่าการที่จะมีจิตใจบรรลุถึงความไม่กระทบหวั่นไหวดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ถ้าว่าอย่างอุกฤษ คือสูงสุด ก็ต้องปฏิบัติจนเห็นอริยสัจ ทำให้นิพพานแจ่มแจ้งดังกล่าว แต่ว่าแม้ว่าจะปฏิบัติในศีล สมาธิปัญญา มาโดยลำดับในขั้นที่เป็นสามัญ เมื่อได้ปัญญาพิจารณาเห็นเกิดดับ เห็นทุกข์คือความที่ตั้งอยู่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนไปของสิ่งทั้งหลายตามสมควร ก็ย่อมจะไม่หลงติดยินดียินร้ายในโลกธรรมทั้งหลายจนเกินไป จะมีความหลงติดอยู่บ้างก็เป็นธรรมดาของผู้ที่ยังละไม่ได้หมด แต่ไม่ถึงกับหลงกันอยู่จนถึงกับล่มจม หมดเนื้อหมดตัว เพราะยังตั้งตัวไว้ได้ในธรรมตามสมควร แม้ดังนี้ก็ชื่อว่าได้ประคองจิตไว้ เพื่อไม่หวั่นไหวตามสมควร และโดยเฉพาะก็คือว่าไม่หวั่นไหวไปจนถึงกับทำชั่ว รักษาตนรักษาจิตไว้ได้ ยั้งตนไว้ได้ ยั้งจิตไว้ได้ ห้ามตนไว้ได้ ห้ามจิตไว้ได้ จากการกระทำชั่วทั้งหลาย แม้ว่าจะประสบโลกธรรมทั้งหลายที่ไม่ปรารถนา และแม้ปรารถนา และได้มาก็ตาม ก็ไม่หลงไปจนถึงหมดเนื้อหมดตัว หลงไปจนหมดสิ้น จะทำให้เกิดความลำพอง ชักนำให้ทำความชั่ว เพื่อจะให้ได้มายิ่งขึ้น เพราะจะยังสติปัญญาที่จะยับยั้งชั่งใจ ห้ามปรามตัวเองจากการที่จะปฏิบัติไปในทางที่ชั่ว ประคองให้ไปในทางที่ดี อันเป็นไปในทางที่เรียกว่า อัตตสัมมาปณิธิ ตั้งตนไว้โดยชอบเป็นต้น ทำให้สามารถปฏิบัติในข้อปฏิบัติที่เป็นมงคลทั้งหลาย แม้ที่ตรัสไว้อย่างสามัญสำหรับคนทั่วไปได้โดยลำดับ แม้ดังนี้ก็ยังเป็นการดี ก็ชื่อว่าเป็นการรักษาจิตใจไม่ให้หวั่นไหวได้ตามสมควร สำหรับในคาถาที่10นี้ก็แยกออกเป็นมงคลได้ คือข้อที่จิตไม่หวั่นไหว ในเมื่อถูกโลกธรรมทั้งหลายถูกต้องก็นับเป็นมงคลข้อหนึ่ง อโศกังไม่มีโศก ความที่รักษาจิตไม่ให้มีความโศกก็เป็นมงคลข้อหนึ่ง วิระชัง ความรักษาจิตไว้ไม่ให้มีกิเลสธุลี เข้ามาจับบังเกิดขึ้นแปดเปื้อน คอยปัดเป่าผงธุลีออกไปจากจิตใจอยู่เสมอ เหมือนดังทำความสะอาดปัดกวาดห้องของเราเอง คอยกวาดถูให้มีความสะอาดอยู่ก็เป็นมงคลข้อหนึ่ง เขมังเกษมคือปลอดโปร่งสวัสดีก็เป็นมงคลอีกข้อหนึ่ง ก็นับเป็นมงคลในคาถานี้4ข้อ